ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม-ที เอช กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ หรือยอด follow ใน Facebook กันเนาะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม-ที เอช กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ การสมัครสมาชิกนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้กรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยนะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตอ่ะกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ ก็ลองอ่านดูนะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะอ่ะเปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลย กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ วันนี้เราจะเพิ่มให้ดู หนึ่งร้อย เนาะ ข้างล่างค่ะก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่ค่ะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดอ่ะห้าช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยเนาะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปค่ะ แล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นชิวเพย์นะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เนาะก็จะให้เลือกวิธีการจ่ายของเรานะ อยากสแกนจ่ายค่ะผ่าน True Money Wallet และแอปธนาคารต่างๆ เขาก็มีตามนี้ให้เราเลือกเนาะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet นะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถมาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานใหม่เนาะ อาจจะอยากทดลองใช้เว็บไซต์กันก่อนนะคะ ก็สามารถมารับของขวัญนะคะฟรีๆได้จากเมนูรับของขวัญอยู่ตรงนี้เลยนะ ของขวัญที่แจกฟรีนะตอนนี้ค่ะคือของขวัญจาก TikTok เนาะ ก็จะมีอยู่สามหมวดตรงนี้ค่ะ ให้เราได้ลองทดอ่าทดลองใช้กันนะ แบบฟรีๆกันไปได้เลยนะคะ ของขวัญนะคะก็จะมีการอัปเดตทุกๆหกชั่วโมงให้เราด้วยนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดนะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์นะคะ ออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้จะมีอยู่ สอง ตัวเลือกนี้นะคะ ก็จะมีตัวช่วยเหลือกับแอดไลน์ค่ะ ตัวช่วยเหลือนะคะ เราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปนะคะ พบปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ใส่ข้อความค่ะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้นะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์กันด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันเนาะ ไปดูยอดผู้ติดตามโปรไฟล์ของเรากันนะ โปรไฟล์อันนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามค่ะ หรือยอด follow นะคะ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม คน เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดผู้ติดตามของเราจาก เจ็ดสิบสาม คนค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น อ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะ เมื่อกี้เนาะเรากดสั่งซื้อกันไปนะคะ แป๊บเดียวไม่ถึง ห้า นาทีเลยค่ะ เขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย ก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม-ที เอช ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ หากวันนี้ผิดประการใดไปค่ะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ